สบายดีสบายดี FC เบิดทุกคน วันนี้เชฟเบี้ยวมาเฮ็ดเมนู ผัดเผ็ดกบเนาะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดนำกันเลย ก่อนไปเฮ็ดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ ไป มาเริ่มเฮ็ดนำกันเลยเนาะ วัตถุดิบเฮาก็สิมีเนาะกบ พริกบดเนาะพริกแห้งบดเนาะในพริกไทยอ่อนพริกเผาแล้วก็หมักถั่วเนาะสิงไข่ซอยหมักแข้งเนาะใบกีหูดซอสหอยผงชูรสเนาะหมักเขือเนาะเครื่องปรุงก็สิมีซีอิ๊วฟ้าขาวน้ำปลาเนาะกะทิเนาะแต่กระเทียมตำเนาะบัวละพาเนาะมาเฮ็ดนำกันเลยก่อนไปเฮ็ดขอถอนก่อนจักบาท ไป ก่อนอื่นหมดนะสินำน้องกบมาสับเนาะเป็นตอนเป็นตอนเนาะนี่เลย เสร็จเรียบร้อยเนาะใส่จานไว้เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องผัดมากันบัดนี้ไป เครื่องพร้อมเตาพร้อมมาเฮ็ดกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ ก่อนอื่นเฮาสินำกบไปทอดก่อนเนาะ น้ำมันเฮาฮ้อนเรียบร้อยเนาะเอากบลงไปทอดเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตำกระเทียมถาเนาะบัดนี้เนาะ มาเลยกระเทียมเฮา4 ขีบใส่ลงไปตำเลย เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราถากบสุกเดี๋ยวไปผัดกันบัดนี้ มาใส่ถ้วยเลยเนาะ เครื่องผัดเฮาพร้อมเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกบบัดนี้ เอาสุกเรียบร้อยสุกเรียบร้อย เอาขึ้นเลยเดี๋ยวว่าผัดเลยบัดนี้ กบเฮาสุกเนาะไปมาผัดกันเลยเอาตั้งไฟใส่น้ำมันเนาะบัดนี้เนาะไปเลย กระเทียมเลยเนาะลงไปเลย พริกบดเนาะใส่ลงไปพร้อมกันเลย พริกแห้งใส่ลงไปพร้อมกันเลย ไปเลย ต่อไปเป็นกบเนาะที่เขาทอดไว้ลงไปเลย พริกไทยซอยลงไปเลย ใบขี้หูดลงไปเลยเนาะ พริกไทยใส่ลงไปเลยพริกไทยอ่อน พริกเผาใส่ลงไปเลยเนาะ พริกแกงบ่มีก็ใส่พริกเผาแทนเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงเลยบัดนี้ น้ำตาลใส่ลงไปเลย ผงชูรสใส่ลงไปเลย ซอสหอยใส่ลงไปเลยเนาะ เติมน้ำลงไปเนาะผัดให้แห้งบัดนี้ เลย ผัดไปเรื่อยๆเนาะ มาเอามาปรุงกันเลย ซีอิ๊วฟ้าขาวใส่ลงไป2หยดพอไปเลย น้ำตาลน้อยหนึ่งเนาะ ไป2หยด คนไปเรื่อยๆเนาะ ข้างนอกใส่ลงไปเนาะปลายบวงหนึ่งน้อยหนึ่งไปเลย ไปเรื่อยๆนั่นจะน้ำแห้งเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องผักลงไปแบบนี้ ไปเรื่อยๆผมเขาซุกไว้แล้วพอเขาทอดไปแล้ว เกลือพวงลงไปเลยเนาะหรือบักแข็งเนาะใส่ลงไปเลย มะเขือซอยใส่ลงไปเลยเนาะ ถั่วใส่ลงไปเลยเนาะ ต่อไปแมนกะทิเนาะเพิ่มความมันใส่ลงไปเลย ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งเนาะ น้ำแห้งแล้วเนาะ เริ่มแห้งแล้วบัดนี้ สุดท้ายบัวละพาลงไปเลย เอาสุกเรียบร้อยเนาะ บาดนี้ปิดแก๊สเลย ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เอาพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ผัดกบเนาะ ผัดตัดปลา
ปลาอยู่ไสบักอันนี้ เต้นไปเต้นมาว่าปลา ผัดกบยังว่าอยู่ป่า อยู่ไหนนะ
กบไปเลย จานนี้ราคา 60,000 กีบ
60,000 บ่ มีข้าวเหนียวคุยบ่อ้าย
เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ผัดเผ็ดกบ เอาเสร็จเรียบร้อย ไปเลย พร้อมเสิร์ฟ ผัดเผ็ดกบมื้อนี้ สำหรับเมนูมีหลายเมนูให้เลือกเนาะ ต้ม ผัด เจียง ทอด จืน ขั่ว มีเบิดเนาะ ร้านอาหารซอกเว็บเนาะ เฟซบุ๊กซอกเว็บ ติ๊กต็อกซอกเว็บเนาะ สามารถสั่งได้เลือกเบิ่งได้ในเฟซบุ๊ก ติ๊กต็อกเนาะ สถานที่ตั้งแม่นอยู่บ้านหลักเมืองเนาะ เมืองปากเซ แขวงจำปาสักเนาะ ร้านอาหารซอกเว็บเนาะ สถานที่ตั้งอยู่บ้านหลักเมืองเนาะ เมืองปากเซเนาะ เส้นโรงเรียนไอทีเนาะ ตรงข้ามกับปราสาทโศกเนาะ ร้านอาหารซอกเว็บเนาะ ร้านอาหารซอกเว็บ ทางเข้า เดินเข้าทางนี้ อยู่เข้าเลยเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาเฮ็ดเมนูใหม่กินแซ่บๆ กัน สำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะ สบายดี